ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จะมาพูดถึงเรื่องน้ำยาลอกผิวในแบรนด์ของ Pretty White นะคะ น้ำยาลอกผิวของ Pretty White นะคะ จะเป็นน้ำยาที่ผลิตสำหรับการผลัดเซลล์ผิว การลอกผิวโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งจะไม่ใช่ TCA เจือจางหรือ AHA นะคะ พวกนี้ นอกจากจะผลัดเซลล์ผิวแล้วจะทำให้ผิวบางนะคะ หากใช้บ่อยๆ ครั้งเข้า ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำยาที่ผลิตมาสำหรับการผลัดเซลล์ผิว ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าผิวจะบาง เพราะว่ามันจะช่วยกระตุ้น เซลล์ผิวชั้นผิวข้างล่างเนี่ยให้ทำงาน ให้ยิ่งกระตุ้นให้สร้างขึ้นเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ทำให้ผิวบาง ซึ่งจะสามารถลอกได้ เดือนละ1ครั้งนะคะ ลอกได้บ่อยถึงเดือนละ1ครั้ง ถ้าเป็นพวก TCA หรือ AHA เนี่ย ถ้าเป็นกรดเข้มข้นพวกนี้จะ สามารถลอกได้อย่างมากก็คือปีละ 2-3 ครั้งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าต้องรอให้เซลล์ผิวมันสร้างตัวขึ้นมาใหม่ รอให้แข็งแรงถึงผลัดออกได้ แต่ของเรานี่คือมันจะเป็นการเร่งผิวเร่งเซลล์ผิวให้ผลิต เซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะคะ น้ำยาของทางร้านจะแบ่งออกเป็น2ชนิด ก็จะมี ตัว Green Peel และ Blue Peel นะคะ นี่คือสีนะคะ Green Peel นี้จะใช้สำหรับลอกผิวหน้าหรือผิวที่บอบบางนะคะ บริเวณขาหนีบหรือว่ารักแร้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ Blue Peel จะสำหรับลอกผิวกาย ลอกได้ทั้งแขนทั้งขาทั้งตัวนะคะ บริเวณที่หยาบกร้านจะลงได้หลาย ๆ ครั้งเลยนะคะ เป็นน้ำยาตัวเดียวกันค่ะ ผลิตมาสำหรับลอกผิว ไม่ทำให้ผิวบางนะคะ น้ำยาของทางร้านนะคะพี่จะบรรจุขายจะมีขายหลายขนาดค่ะ ทั้งหมด 5 ขนาดนะ จะมี 50 ml 35 ml นะคะ แล้วก็ 15 ml 10 ml เล็กสุดคือ 5 ml นะคะ ซึ่ง ขนาดแต่ละขนาดนะคะ มันก็จะขึ้นอยู่กับ ลูกค้าว่าต้องการนำไปใช้กับบริเวณไหนนะคะ ใช้ที่ใด ปรึกษาแม่ค้าได้ค่ะว่า เหมาะที่จะใช้ขนาดไหนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในเว็บนะพี่จะบอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าน้ำยาขนาดไหนขนาดไหนใช้กับบริเวณไหนบ้างนะคะ ส่วนน้ำยาทางร้านถ้าสั่งซื้อไปนะคะ สิ่งที่พี่จะให้ไปด้วยก็จะมี สบู่แครอทส้มแครอทนะคะ แล้วก็จะมีเจลว่านหางจระเข้2ตัวนี้จะแถมไปให้ใช้นะคะ ซึ่งจะไม่มีขายในเว็บนะคะ อันนี้แถมไปให้แถมไปให้ใช้ในช่วงรอลอกอะค่ะ คือหลังจากลงน้ำยาเสร็จก่อนที่ผิวจะลอกช่วงที่รออาจจะประมาณ สัก1อาทิตย์นะคะ บางคนอาจจะ2อาทิตย์ คือช่วงนี้ก็ให้ใช้เป็นแต่ตัวนี้ไปก่อน นะคะ เจลว่านหางจระเข้เนี่ยสรรพคุณก็คือทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ ลดอาการระคายเคือง แล้วก็มีสารป้องกันแดดจากธรรมชาตินะคะ สามารถใช้ได้บ่อยครั้งโดยไม่เป็นอันตรายใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวนะคะ ตัวนี้พี่จะแถมไปให้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสบู่ส้มแครอทตัวนี้นะคะจะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้เร็วขึ้นนะคะสำหรับคนที่ลอกผิว จะทำให้ผิวหลุดออกเร็วขึ้นนะก็ใช้ฟอกหลังจากที่ลงน้ำยาแล้วก็รอลอกกันนะคะ เจลว่านหางจระเข้ ที่แนะนำให้ใช้เป็นเจลนะคะ จริงๆแล้วคือถ้ามีโลชั่นของตัวเองก็คือใช้ได้ค่ะ แต่อยากแนะนำให้เป็นเจลว่านหางจระเข้เพราะว่ามันจะเป็น ในลักษณะของเจลอ่ะมันจะทำให้การลอกเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราใช้ครีมที่มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์สูงๆนะคะ มันจะทำให้การลอกช้า เหมือนกับว่าผิวเราจะแห้ง ถ้าสังเกตดีๆนะคะ เวลาช่วงที่ผิวจะลอกอะผิวจะมีลักษณะของแห้ง ยิ่งแห้งคือยิ่งลอกไวนะคะ แต่ถ้าเราไปทาโลชั่นเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นที่มีมอยเจอไรเซอร์สูงเกินไปอะมันจะเป็นการสมานทำให้ผิวนี่ลอกช้าขึ้นนะคะ ฉะนั้นแนะนำให้ใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้ตัวนี้จะดีกว่านะคะ ใช้คู่กันได้เลย ขนาดแต่ละขนาดนะคะ พี่จะแถมให้ไม่เท่ากันนะคะ อันนี้คือเจลว่านหางจระเข้ที่แถมให้ในขนาด 35 ml นะ ถ้าเป็นตัว 50 ml ก็จะใหญ่ขึ้น ก็จะ หลอดก็จะใหญ่กว่านี้ แล้วก็จะลดหลั่นกันไปค่ะ ส่วนสบู่นี้ถ้าเป็นลอกตัวนะคะ ถ้าลอกตัวทั้งตัว 50 ml อย่างเงี้ย ขวดใหญ่ขนาดนี้พี่จะให้ไป 2 ก้อนนะคะ นะ อันนี้ก็คือแถมให้เอาไปใช้นะคะ เพราะว่า แนะนำให้ใช้คู่กันดีกว่า เพราะพี่ใช้ตัวนี้อยู่แล้วก็โอเคนะคะ ก็เลยเอามาเป็นของแถมให้จัดให้อยู่ในเซ็ตลอกผิวเลย นะ แล้วก็ต่อไป เราก็จะมาพูดถึงอ้อเกือบลืมสำหรับ Green Peel-Blue Peel นะคะ สังเกตได้จากฉลากนะคะ นี่นะสีนะ เห็นไหมนี่ blue นี่ peel นะคะ ฉลากจะเป็นคนละสีกัน green green ก็จะเป็นเขียว blue เป็นสีฟ้านะคะ ข้างหลังพี่ก็จะเขียนเอาไว้อยู่แล้วนะว่าเป็น blue หรือเป็น green นะคะ นะ เช็คดูด้วยถ้าได้ของไป โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ พี่จะมาพูดถึงเรื่อง การลอกผิวนะคะ รายละเอียดของการลอกผิว ถึงเรื่องต่างๆที่แบบอยากให้ทำความเข้าใจกันให้ละเอียดนะคะ ก่อนที่จะลอกผิว เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาพูดกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย